สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาพูดสรุปเกี่ยวกับพระราชบัญญัติโบราณสถาน โบราณวัตถุ พิพิธภัณฑ์ และศิลปวัตถุค่ะ โบราณสถานนะคะ คืออสังหาริมทรัพย์หรือสิ่งก่อสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้น มีความเก่าแก่ มีความเป็นมาและเป็นประโยชน์ทางด้านศิลปะ ในประวัติศาสตร์หรือโบราณคดีค่ะ และยังรวมถึงสถานที่หรือเนินดินนะคะ ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ หรือมีร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์นะคะ ปรากฏอยู่ เกณฑ์ของโบราณสถานนะคะ ต้องมีเรื่องราวความเป็นมาในสถานที่นั้นๆ ต้องมีการขึ้นทะเบียนเก็บค่าธรรมเนียมในการขึ้นทะเบียนค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโบราณวัตถุค่ะ คือสังหาริมทรัพย์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ เช่น ศิลาจารึก โครงกระดูก เทวรูป พระพุทธรูป หรือสิ่งของที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นศิลปะวัตถุค่ะ เช่น ภาพวาด จิตรกรรมฝาผนัง ที่มีเรื่องราวที่สำคัญต่อประวัติศาสตร์ และได้มีการขึ้นทะเบียนเป็นศิลปะวัตถุค่ะ
พิพิธภัณฑ์นะคะ คือสถานที่ที่เก็บรวบรวม ดูแล และรักษาโบราณวัตถุ และศิลปวัตถุที่มีความสำคัญนะคะ ทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม โดยในประเทศไทยนะคะ จะมีพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะคะ ทั้งหมด สี่สิบสี่ แห่งด้วยกันค่ะ
อัตราค่าธรรมเนียมในการขึ้นทะเบียนโบราณวัตถุและศิลปวัตถุนะครับ หากกรมศิลปากรเห็นว่าโบราณวัตถุและศิลปวัตถุนั้นมีอายุตั้งแต่สมัยอยุธยาขึ้นไป จะกำหนดราคาชิ้นละไม่เกิน สองพัน บาท แต่หากมีอายุต่ำกว่าสมัยอยุธยาลงไป จะกำหนดราคาชิ้นละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับ
โบราณสถานที่สำคัญของประเทศไทยได้แก่นะคะหนึ่งนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรค่ะ ตั้งอยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะสองนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ ตั้งอยู่จังหวัดสุโขทัยค่ะสามนะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ หรือว่าวัดพระแก้วค่ะ ตั้งอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะสี่นะคะ พระปฐมเจดีย์ค่ะ ตั้งอยู่จังหวัดนครปฐมนะคะห้านะคะ อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี ตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี วัดศรีชุม ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย และวัดราชบูรณะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ